ด่วนที่สุด ภาพจริงที่ถูกบันทึกไว้จากกล้องความละเอียดสูงกำลังสั่นสะเทือนทั้งประเทศไทยและประชาคมโลกเมื่อเครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยปรากฏบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกควันในยามเช้าตรู่มันบินต่ำลงมาด้วยความเร็วเหนือเสียงจนเสียงแตกก้องไปทั่วทุกหุบเขาและหมู่บ้านใกล้ชายแดนกัมพูชาเสียงที่ดังเหมือนฟ้าผ่าผสมกับแรงลมมหาศาลทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านสั่นสะเทือนหน้าต่างแตกกระจายหลายครอบครัวต้องรีบอุ้มลูกจูงหลานออกจากบ้านอย่างตื่นตระหนกใจเต้นแรงราวกับหัวใจจะหลุดออกมาท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโกลาหลนั้นภาพจากโดรนสื่อมวลชนต่างประเทศสามารถจับภาพวินาทีสำคัญที่ F สิบหก ไทยกดปุ่มปล่อยระเบิดลงสู่ฐานทัพกัมพูชาซึ่งตั้งอยู่บนเขตยุทธศาสตร์สำคัญการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการโจมตีธรรมดาแต่คือรอบที่สามซึ่งถูกมองว่าเป็นการปิดฉากอย่างแท้จริงแรงระเบิดครั้งมหาศาลทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนคล้ายแผ่นดินไหวระดับ หก ริกเตอร์เปลวไฟสีส้มแดงพุ่งสูงขึ้นนับร้อยเมตรพร้อมควันดำที่ปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าแรงระเบิดครั้งนี้สามารถได้ยินไปไกลกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรชาวบ้านฝั่งไทยและกัมพูชาต่างวิ่งหนีเอา ชีวิตรอดเสียงร้องไห้เสียงอ้อนวอนและเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วบรรยากาศภาพจากกล้องมือถือที่หลุดออกมาจากพื้นที่แสดงให้เห็นทหารกัมพูชาหลายสิบคนวิ่งกระเจิงบางคนหมดแรงล้มลงกลางทางขณะที่บางคนพยายามลากเพื่อนทหารที่บาดเจ็บออกจากกองไฟแต่ก็ไม่อาจฝืนได้เพราะแรงระเบิดและเศษซากที่ยังตกลงมาไม่หยุดในโลกออนไลน์ภาพเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว F สิบหก ไทยข่าวด่วนและสงครามไทยกัมพูชาติดเทรนด์ทันทีบนทวิตเตอร์และ TikTok มียอดเข้าชมหลักล้านในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลายคนแสดงความคิดเห็นด้วยความตกใจบางคนเรีย กว่านี่คือมหาสงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางคนก็เขียนด้วยความกลัวว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งใหม่ส่วนกลุ่มที่สนับสนุนไทยกลับมองว่านี่คือการตอบโต้ที่ชอบธรรมหลังจากกัมพูชาได้ละเมิดเขตแดนและยั่วยุมาอย่างต่อเนื่องผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารอธิบายว่าการเลือกโจมตีรอบที่สามนั้นมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างมากการโจมตีสองครั้งแรกได้ทำให้ระบบสื่อสารและการป้องกันของกัมพูชาเสียหายไปแล้วการโจมตีครั้งนี้จึงเป็นการตัดกำลังครั้งสุดท้ายเพื่อไม่ให้กัมพูชามีโอกาสฟื้นตัวหรือโต้กลับการใช้ F สิบหก ซึ่งมีเทคโนโลยีทันสมัยในการปล่อยระเบิดที่มีพลังทำลายสูงแสดงถึงขีดความสามารถด้านการทหารของไทยที่อยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาคในขณะเดียวกันประชาคมโลกต่างจับตามองสื่อใหญ่ทั้ง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี Al Jazeera และ เอ็น เอ เค ของญี่ปุ่นต่างพาดหัวข่าวไปในทำนองเดียวกันว่า Shock in Southeast Asia หรือแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศออกแถลงการแสดงความกังวลโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและจีนที่ต่างเป็นพันธมิตรและคู่แข่งในภูมิภาคต่างเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดความรุนแรงก่อนที่จะบานปลายภาพจาก ดาวเทียมขององค์การนาซาเผยให้เห็นหลุมระเบิดขนาดใหญ่หลายแห่งในพื้นที่ฐานทัพกัมพูชาเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาดรถถังและยานยนต์ทหารจำนวนมากถูกทำลายเหลือเพียงเศษเหล็กบิดงอทหารกัมพูชาหลายร้อยนายที่ประจำการในค่ายไม่สามารถต้านทานได้และบางส่วนถูกจับภาพว่ากำลังยกธงขาวยอมแพ้เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ของไทยที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์แม้กองทัพไทยยังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแต่แหล่งข่าววงในยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการตอบโต้ต่อเหตุการณ์ที่กัมพูชาส่งกำลังเข้ามารุกรานเขตแดนไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสร้างความเสียหายแก่ชุมชนและชีวิตพลเรือนฝั่งไทยเป็นจำนวนมาก เสียงของประชาชนไทยส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์จึงเต็มไปด้วยการสนับสนุนและคำชื่นชมต่อกองทัพอากาศไทยอย่างไรก็ตามองค์กรสิทธิมนุษยชนสากลเช่น Amnesty International และ Human Rights Watch เริ่มออกมาเรียกร้องให้หยุดการโจมตีทันที โดยให้เหตุผลว่าพลเรือนจำนวนมากอาจตกเป็นเหยื่อของสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นภาพเด็กเล็กที่ร้องไห้กลางควันไฟและครอบครัวที่สูญเสียบ้านเรือนกลายเป็นภาพสะเทือนใจที่แพร่กระจายไปทั่วโลกสิ่งที่เกิดขึ้นในนาทีนี้คือการปะทะที่อาจกลายเป็นชนวนระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกสายตาจับจ้องมายังไทยและกัมพูชาทุกสื่อแข่งกันรายงานข่าวสดและประชาชนทั้งโลกกำลังถามด้วยคำถามเดียวกันว่านี่จะเป็นจุดจบของความขัดแย้งหรือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ แรงระเบิดที่เกิดจากการโจมตีรอบที่สามของ F สิบหก ไทยไม่เพียงทำลายฐานทัพเขมรจนพังราบแต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนทันทีเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดสนใจอันดับหนึ่งในโลกออนไลน์และสื่อมวลชนระดับนานาชาติภาพที่แพร่กระจายออกมาจากพื้นที่เผยให้เห็นซากอาคารที่กลายเป็นกองปรักหักพังควันไฟยังคงพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงไซเรนกู้ภัยดังระงมไม่หยุดขณะที่ทหารเขมรที่เหลือรอดต่างวิ่งวุ่นเพื่อหาทางเอาตัวรอดสภาพเหมือนกับสนามรบในภาพยนตร์ฮอลลีวูดแต่ครั้งนี้เป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ใช่การจำลอง ไม่ใช่การสร้างฉากแต่คือสงครามที่เกิดขึ้นจริงบนผืนแผ่นดินอาเซียนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ฐานทัพเปิดเผยว่าตอนแรกพวกเขาคิดว่าเสียงระเบิดคือฟ้าผ่าหรือภูเขาไฟระเบิดแต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างกลับเห็นแสงไฟสีส้มแดงลุกโชนกลางฟ้าและเงาของเครื่องบินรบที่พุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วหลายครอบครัวตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านบางคนอุ้มเด็กบางคนหอบหิ้วข้าวของจำเป็นเสียงร้องไห้และความตื่นตระหนกปกคลุมไปทั่วทั้งชุมชนขณะที่ผู้สูงอายุหลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัวขนาดนี้ตั้งแต่เกิดมาในโลกอินเทอร์ เน็ตวิดีโอถ่ายทอดสดจากสำนักข่าวต่างประเทศทำให้ผู้คนทั่วโลกเห็นนาทีที่ F สิบหก กดปุ่มปล่อยระเบิดความแม่นยำที่เหมือนใช้เทคโนโลยีชั้นสูงทำให้ทุกลูกระเบิดตกลงตรงจุดยุทธศาสตร์ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่พลาดเป้าผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือฝีมือการฝึกและระบบนำวิถีที่ทันสมัยซึ่งกองทัพอากาศไทยได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาทันทีที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ผู้คนจากหลากหลายประเทศต่างแสดงความคิดเห็นด้วยความตกตะลึงบางคนเขียนว่านี่มันคือภาพจากสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าขณะที่อีกหลายคนบอกว่ากองทัพไอ ทะแย้งเกินกว่าจะประเมินต่ำไปส่วนชาวกัมพูชาที่อยู่ไกลจากพื้นที่ยังคงใช้โซเชียลมีเดียเพื่อติดต่อกันหลายคนโพสต์ข้อความร้องขอความช่วยเหลือเพราะกลัวว่าสถานการณ์จะบานปลายเข้าสู่เมืองหลวงนักวิชาการด้านการเมืองระหว่างประเทศชี้ว่าการโจมตีรอบที่สามนี้ไม่เพียงเป็นการถล่มฐานทัพกัมพูชาแต่ยังเป็นสัญญาณเตือนต่อประเทศอื่นในภูมิภาคว่าไทยพร้อมจะใช้กำลังเต็มรูปแบบหากถูกยั่วยุหรือถูกรุกรานอีกครั้งการเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวเวียดนามและมาเลเซียต่างเริ่มจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อประเมินสถานการณ์สหรัฐอเมริกาออกแถลงการด่วนเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศยุติการโจมตีขณะที่จีนเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะกัมพูชาคือพันธมิตรใกล้ชิดของจีนการที่ไทยโจมตีรุนแรงถึงรอบที่สามทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซับซ้อนยิ่งขึ้นหลายฝ่ายกังวลว่านี่อาจเป็นชนวนที่ทำให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงโดยตรงเสียงสะท้อนจากประชาชนไทยในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจหลายคนโพสต์ข้อความว่าถึงเวลาที่ไทยต้องแสดงพลังแล้วแต่ก็มีอีกหลายคนที่กังวลว่าสงครามครั้งนี้จะยืดเยื้อและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันบางครอบครัวที่อาศัยใกล้ชายแดนเริ่มอพยพออกมาเพื่อความปลอดภัยบรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนด้านกัมพูชารัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินและระดมกำลังสำรองจากทุกภูมิภาคมีการสั่งปิดโรงเรียนและตลาดหลายแห่งในพื้นที่ชายแดนภาพประชาชนที่วิ่งหนีออกจากเมืองใหญ่เริ่มถูกเผยแพร่ผู้หญิงและเด็กจำนวนมากนั่งอยู่บนรถบรรทุกที่มุ่งหน้าออกจากพื้นที่เสียงสะอื้นดังระงมกลายเป็นภาพสะเตือนใจที่โลกไม่อาจมองข้ามองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น ออกมาแสดงความกังวลอย่างเป็นทางการโดยบอกว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นการปะทะที่รุนแรงที่สุดใน อาร์ เอ ซี ยนในรอบหลายสิบปีและเรียกร้องให้มีการเจรจาโดยด่วนภาพหลุมระเบิดที่ปรากฏในรายงานดาวเทียมถูกใช้เป็นหลักฐานยืนยันถึงความเสียหายมหาศาลที่เกิดขึ้นสื่อมวลชนไทยรายงานอย่างต่อเนื่องว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นผลลัพธ์ของแผนปฏิบัติการที่วางไว้อย่างรัดกุม F สิบหก ได้รับการบำรุงรักษาและติดตั้งระบบนำวิถีใหม่ล่าสุดทำให้การปล่อยระเบิดมีความแม่นยำสูงสุดจนไม่เหลือทางรอดให้กัมพูชาฐานทัพที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของกำลังรบเขมรจึงถูกทำลายจนหมดสิ้นในแง่สังคมและจิตใจเหตุการณ์นี้กำลังสร้างบาดแผลลึกให้กับชาวกัมพูชาที่ต้องสูญเสีย นิยอทั้งบ้านและครอบครัวขณะที่ชาวไทยเองก็ต้องอยู่กับความหวาดกลัวว่าจะเกิดการตอบโต้ในอนาคตคำถามที่ทุกคนอยากรู้คือนี่คือจุดสิ้นสุดหรือเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ภาพถ่ายจากดาวเทียมที่ถูกเผยแพร่โดยสำนักข่าวต่างประเทศแสดงให้เห็นสภาพพื้นที่ฐานทัพกัมพูชาหลังการโจมตีรอบที่สามโดย F สิบหก ของไทยอย่างชัดเจนพื้นที่ซึ่งเคยเต็มไปด้วยคลังอาวุธและสิ่งปลูกสร้างทางการทหารกลับกลายเป็นเพียงทะเลแห่งกองซากเหล็กบ่อน้ำมันสำรองที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ดินถูกระเบิดจนเกิดไฟลุกท่วมต่อเนื่องหลายชั่วโมงเปลวเพลิงสว่างไสวราวกับกลางวันทำให้ท้องฟ้าเหนือฐานทัพถูกปกคลุมด้วยควันดำหนาทึบความร้อนจากแรงระเบิดทำให้แม้แต่กล้องดาวเทียมอินฟราเรดยังสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางทหารที่รุนแรงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนยุคปัจจุบันนักข่าวสงครามที่เข้าใกล้พื้นที่เล่าว่าถนนทุกเส้นที่นำเข้าสู่ฐานทัพเต็มไปด้วยซากรถถังและยานเกราะที่ถูกไฟไหม้บางคันถูกแรงระเบิดฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเสียงปืนใหญ่และอาวุธเบาบางส่วนยังคงดังเป็นระยะราวกับกัมพูชายังพยายามตอบโต้แต่ก็ไม่สามารถสู้กับเทคโนโลยีการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำของไทยได้เลยผู้สื่อข่าวคนหนึ่งถึงกับพูดว่านี่ไม่ใช่การสู้รบที่เท่าเทียมแต่เป็นการแสดงพลังเหนือกว่าของกองทัพอากาศไทยอย่างสิ้นเชิง ด้านชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเล่าว่าพวกเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับเสียงระเบิดดังต่อเนื่องทำให้บ้านเรือนสั่นสะเทือนเหมือนเกิดแผ่นดินไหวเด็กเล็กหลายคนหวาดผวาร้องไห้ไม่หยุดผู้หญิงจำนวนมากต้องกอดลูกไว้แน่นในอ้อมแขนขณะที่ผู้ชายรีบช่วยกันขนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่บางครอบครัวสูญเสียญาติพี่น้องไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยภาพเหล่านี้สร้างความสะเทือนใจอย่างรุนแรงต่อผู้คนที่ได้เห็นทั้งในพื้นที่และผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในระดับการเมืองระหว่างประเทศนักวิชาการมองว่าการโจมตีคอระ ครั้งนี้จะเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคไปโดยสิ้นเชิงเพราะกัมพูชาที่เคยแสดงท่าทีแข็งกร้าวต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับขณะที่ไทยกลับแสดงศักยภาพให้เห็นว่าสามารถใช้เทคโนโลยีการทหารขั้นสูงเพื่อปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มที่รัฐบาลไทยเองออกมาแถลงอย่างมั่นใจว่านี่คือการปฏิบัติการที่จำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติประโยคนี้กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี และ Al Jazeera รายงานสดต่อเนื่องโดยใช้คำว่า Massive Strike หรือการโจมตีทางอากาศครั้งมโหฬารในการพาดหัวข่าวภาพนักข่าวที่ยืนท่ามกลางกองซากปรักหักพังพร้อมเสียงระเบิดที่ยังคงดังสะท้อนอยู่ไกลๆทำให้ผู้ชมทั่วโลกจับตามองสถานการณ์นี้ด้วยความระทึกใจบางสำนักข่าวถึงกับเปรียบเทียบเหตุการณ์นี้กับการโจมตีทางอากาศในตะวันออกกลางสิ่งที่ทำให้สถานการณ์น่าจับตามองยิ่งขึ้นคือความสัมพันธ์ของกัมพูชากับประเทศมหาอำนาจอย่างจีนนักวิเคราะห์เชื่อว่าจีนอาจจะต้องหาทางตอบสนองหากเห็นว่าพันธมิตรใกล้ชิดของตนถูกทำลายอย่างหนักแต่ขณะเดียวกันจีนก็ไม่อาจเสี่ยงต่อการเผชิญหน้าตรงกับไทยซึ่งมีพันธมิตรทางทหารกับสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วการโจมตีรอบนี้จึงเป็นเหมือ กลหมากทางการเมืองที่บังคับให้มหาอำนาจต้องเลือกท่าทีอย่างรอบคอบที่สุดประชาชนกัมพูชาที่รอดชีวิตเล่าผ่านโซเชียลมีเดียว่าพวกเขาต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการหนีออกจากพื้นที่เส้นทางถนนบางเส้นเต็มไปด้วยซากเครื่องบินเล็กและรถบรรทุกที่ถูกระเบิดจนไม่สามารถใช้งานได้หลายครอบครัวต้องเดินเท้าข้ามป่าเพื่อหาทางออกเสียงระเบิดและควันไฟที่ตามหลังมาทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งโพสต์ว่าเราไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ข้อความนี้ถูกแชร์ต่อเป็นหมื่นครั้งภายในเวลาเพ นิยงไม่กี่ชั่วโมงในประเทศไทยบรรยากาศเต็มไปด้วยความแตกต่างบางส่วนของประชาชนเฉลิมฉลองความสำเร็จของกองทัพอากาศโดยเชื่อว่านี่คือการแสดงพลังที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าคุกคามอีกแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่กังวลถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่พึ่งพาการค้าขายกับกัมพูชาตลาดการเงินเองก็มีการตอบสนองค่าเงินบาทมีความผันผวนหุ้นกลุ่มพลังงานและอาวุธพุ่งสูงขึ้นในทันทีองค์การสิทธิมนุษยชนสากลเริ่มออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์พวกเขาชี้ว่าการโจมตีแม้จะเป็นการป้องกันประเทศแต่ ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการสูญเสียในฝั่งประชาชนได้มีรายงานว่ามีผู้หญิงและเด็กจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดซึ่งอาจสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลไทยในการอธิบายเหตุผลต่อสังคมโลกคำถามที่เกิดขึ้นในทุกเวทีการเมืองคือการโจมตีรอบที่สี่จะเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะเมื่อฐานทัพถูกถล่มพังราบแล้วหลายฝ่ายเชื่อว่าไทยอาจหยุดปฏิบัติการแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ว่ากองทัพจะโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์อื่นๆต่อไปเพื่อย้ำเตือนถึงพลังอำนาจของตนความไม่แน่นอนนี้ทำให้ตลาดโลกและองค์กรระหว่างประเทศต่างจับตาด้วยลมหายใจที่กลั้นไว้ ท้ายที่สุดภาพที่ผู้คนจะไม่มีวันลืมคือนาทีกระสุนระเบิดจาก F สิบหก พุ่งลงสู่พื้นดินและสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ฐานทัพกัมพูชาพังราบในพริบตามันไม่ใช่แค่การถล่มทางกายภาพแต่ยังเป็นการสั่นสะเทือนทางการเมืองการทหารและสังคมในระดับภูมิภาคและระดับโลกคำถามเดียวที่ยังคงก้องอยู่ในหัวใจผู้คนคือนี่คือจุดสิ้นสุดของการเผชิญหน้าหรือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อาเซียนไปตลอดกาล